สุขสวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับ เดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งยศใหญ่ยิ่ง หลายสิ่งหลายอย่างจะประสบความสำเร็จและสมปรารถนา ดังคำครูท่านว่า อัมพุพลจุ่งแจ้งสี่สถาน พุทธสุขชีววานส่องสร้อย อีกจันประภัยพานรุจิเรข คุณย่อมแสดงใช่น้อย ยศนั้นถึงพระยา หมายความว่าอย่างไร อัมพุพลจุ่งแจ้ง ก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย สัญลักษณ์มังกร หรือมกระ ก็จะเป็นสัตว์ในวรรณคดีของทางกรีกครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งเราก็จะเรียกว่าแพะน้ำ แต่พอผ่านจีนเข้ามาถึงประเทศไทย ก็เลยเรียกว่ามังกรก็ได้ตามความเข้าใจของแต่ละท่านแต่ละคน แต่ราศีนี้ก็ถือว่าเป็นราศีประเภท สัตว์น้ำอัมพุ เมื่อราศีประเภทนี้อัมพุพลจุ่งแจ้งสี่สถาน ก็หมายความว่า สี่สถานก็คือสถานะ สถานภาพ ที่อยู่อาศัย บ้านนะครับ ที่ภพพันธุ จะมีดาวเข้ามาสถิตอยู่ แล้วทำให้ดวงชะตาเข้มแข็งก้าวหน้าประสบความสำเร็จ ก็ได้แก่ดาวพระพุธ แล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับ พุธศุกร์ต้นเดือนเนี่ยยังโคจรอยู่ที่เรือนภพสหัชชะ ศุกร์เป็นมหาอุตปทุมเกณฑ์ คำว่าปทุมเกณฑ์จะบอกถึงภาวะความเป็นผู้นำ ความไม่ย่อท้อ การเสียสละแบ่งปัน แล้วก็การนำพาในการสร้างกุศล ทำงานปฏิบัติหน้าที่เพื่อแผ่แบ่งปัน เรียนรู้ศึกษาร่วมกับหมู่คณะ และการมีมิตรที่ดี อันนี้เรียกว่าดาวได้ซึ่งปทุมเกณฑ์ ทั้งศุกร์เป็นมหาอุดในภพสหัชชะ เมื่อเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น มีความเป็นผู้นำเสียสละแบ่งปันนะครับ ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคหรือแม้แต่คำคน ก็ถือว่าดาวพระศุกร์จะเป็นประกายแจ่มใสนี่เรียกว่าการได้ซึ่งปทุมเกณฑ์ ความโดดเด่นความเป็นที่เคารพนับถือยกย่องและความก้าวหน้าของชีวิต อันเนี้ยศุกร์เป็น3อยู่ข้างหน้า ลัคนาราศีมังกรนะครับ วันที่1ถึง7พฤษภาเนี่ยดาวพุธยังอยู่ในตำแหน่งที่เสีย ที่เรือนภพสหัชชะนะครับเป็นประมาจากภพสุภะ นั่นก็หมายความว่า ช่วยใครก็หวังผลไม่ได้มีแต่คนมาขอพึ่งพาจะพึ่งพาเพื่อนพี่น้องก็ช่างยากลำบากเหลือเกินโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองมีแต่คนอยากจะได้อยากจะเอาไอเราจะไปพึ่งใครเขามันก็ช่างลำบากบางคนก็ตกงานบางคนก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทขัดแย้งกับเพื่อนพี่น้องหรือผู้ร่วมงานนะครับนี่คือพุธเป็นประและเป็นนิจมันเสีย แล้วก็โคจรร่วมกับพระราหูด้วย เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยทำให้เสียพี่เสียน้องกันเยอะนะครับแต่ทีนี้วันที่7พฤษภาคม ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเมื่อพุธเข้าสู่ราศีเมษได้เกณฑ์ดีต่อดวงชะตาเป็นอย่างมากนะครับ การย้ายของดาวพระพุธ ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาเรื่องใดก็ต้องมาดูว่า ดาวพุธเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งนี้ได้ซึ่งอัมพุเกณฑ์ อัมพุเกณฑ์จะบอกถึงความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จแต่จะสำเร็จอะไรยังไงต้องดูไปตามเรื่องตามดาวตามเรือนการที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอัมพุพลจุ่งแจ้งสีสถานพุทธสุขชีววานส่องสร้อย อีกจันประภัยพานรุจิเรขคุณย่อมแสดงใช่น้อยยศนั้นถึงพญาเป็นคำเปรียบเปรย จะบอกถึงความสำเร็จความก้าวหน้าความโดดเด่นนะครับความเป็นผู้นำนะพูดง่ายก็คือเป็นดวงก้าวหน้าจะบอกถึงเสถียรภาพและความมั่นคงแต่ก็ต้องดูพื้นดวงชะตาตัวเองด้วยนะแล้วก็อยู่ที่ทัศนคติ การโฟกัสไปแต่เรื่องของความทุกข์ ก็จะทุกข์ทนลำบากแต่ให้โฟกัส ไปในเรื่องที่ดีงามก็จะมีความสุขเหมือนคุณอยู่ในที่มืดคุณมัวแต่มองแต่ความมืดคุณก็จะคลำทางไปไม่เจอ แต่มีแสงสว่างรำไรนิดๆมาคุณไม่มองอ่ะคุณก็จะอยู่แต่ความมืด แต่ถ้าแม้ว่าคุณอยู่ในความมืดมีความทุกข์เศร้าหมองแต่เห็นแสงสว่างนิดๆแล้วคุณแสวงหาเดินตามแสงนั้นคุณก็จะหาทางออกพบแสงสว่างที่มากขึ้นเป็นความสุขสำคัญที่พื้นดวงชะตาทัศนคติของแต่ละคนด้วยนะครับเมื่อดาวพุธศุกร์โคจรเข้ามาได้ซึ่ง อัมพุเกณฑ์นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะมีความเจริญก้าวหน้าแต่จะเจริญก้าวหน้าอย่างไร ก็ต้องดูดาวพุธพุธมาจากไหนพุธมาจากภพอริและพุธมาจากภพสุภะดีสำหรับท่านที่จะดำเนินการเกี่ยวกับการดาวบ้านดาวรถจะสำเร็จดีสำหรับท่านที่กำลังจัดการปัญหาเรื่องของครอบครัวจะสำเร็จดีสำหรับท่านที่อยากจะหาที่อยู่อาศัยการเดินทาง การหาที่ทำงานที่มันมีความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จจะบังเกิดมี อันนี้คือพุธในฐานะที่เป็นดาวภพอริมาอยู่ที่ภพพันธุได้ซึ่งอัมพุเกจะบอกถึงความมีเครดิตนะครับมีที่ปรึกษาแล้วก็มีการงานเข้ามาให้จัดให้ทำพุธในฐานะที่เป็นดาวภพสุภะอันนี้ส่งอิทธิพลแรงกว่าภพอริสุภะก็คือความดีงามความสำเร็จ ความสมปรารถนาศีลธรรมจรรยาความเจริญก้าวหน้านะครับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตกภพพันธุเป็นอัมพุเกณฑ์อันนี้ก็จะบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเรื่องของครอบครัว ที่อยู่อาศัยผู้หลักผู้ใหญ่การเรียนการสอบการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ลัคนาราศีมังกรเด่นอย่างนี้ ทุกๆเดือนเดือนละครั้งพระจันทร์โคจรเข้าเป็นมหาจักรในราศีเมษ จันทร์คือดาวภพปัตตนิคนที่เกี่ยวข้องผูกพันมีสัญญาประโยชน์หุ้นส่วนคู่ครองคนรักเข้ามาเป็นมหาจักรในภพพันธุ2 วันครึ่งช่วงนั้นคือช่วงที่จะประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าดำเนินการเกี่ยวกับบ้านเรือนที่ดินรถราพาหนะอสังหาริมทรัพย์ญาติพี่น้องหรือแม้แต่การดูแลรักษาร่างกายตน จะเป็นไปด้วยความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง อันนี้คือตำแหน่งดาวที่ถือว่าส่งผลดีต่อดวงชะตาลัคนาราศีมังกรนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องเกณฑ์แต่ทีนี้เมื่อดาวพระฤหัสบดีย้ายนะครับในช่วง ต้นเดือนพฤหัสบดีในราศีจักรยังโคจรอยู่ที่ภพปุตตะนวาง อยู่ที่ภพสุภะ ในส่วนช่วงต้นเดือนดาวพฤหัสยังไม่ย้ายเนี่ย ท่านก็ อาจจะต้องอยู่กับการเดินทางเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อหาแนวทางพัฒนาตัวเองอันนี้เรียกว่าพระฤหัสบดีอยู่ในภพสุภะนะครับทำบุญทำกุศลหน่อยเสียสละแบ่งปันหน่อยโชคลาภจึงจะเกิดเพราะพระฤหัสบดีเข้ามาในภพปุตตะไม่ได้แปลว่าลูกหลานบริวารของใหม่กิจการใหม่จะโครงการอย่างเดียวหมายถึงลาภลอยการพนันการเสี่ยงโชคด้วยนะครับแล้วบางทีก็อาจจะมีบรรดาเพื่อนพี่น้องมาขอพึ่งพาอาศัย แบ่งปันเกื้อหนุนกันไปตามสมควรเป็นสังคหวัตถุธรรมนะครับพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่15อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยแล้วก็เสียด้วยในตำแหน่งที่เสียนั้นคือพฤหัสเป็นประเกษตรคำว่าประแปลว่าความสัดสายไม่มั่นคงประมาจากภพวินาศ ถ้าแปลในความหมายที่ดีนะลบลบเป็นบวกดาวสุภเคราะห์เนี่ยแปลได้ แต่ถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์ลบลบเป็นลบเสียเสียเสียสองเท่าแต่เป็นดาวสุภเคราะห์เสียครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นไปในเชิงบวก หมายความว่ายังไง ย้อนกลับไปดูชีวิตตัวเองเมื่อ 12 ปีที่แล้ว พระฤหัสบดีเข้าสู่ภพอริราศีมิถุนแล้วเป็นอย่างไร เมื่อพระฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนภพอริเนี่ยมันจะมีความหมายเอาจากเรือนวินาศก่อนคำว่าอริแปลว่าถูกกั้น อุปสรรคติดขัด แต่อะไรถูกกั้นอะไรติดขัด วินาศแปลว่าความเสียหาย ถูกปิดกั้น นั่นแสดงว่าความเสียหายจะไม่เกิด มีสิ่งมาปิดกั้น อันนี้เรียกว่าลบลบเป็นบวก ก็ลองพิจารณาย้อนอดีตเราดูว่าในช่วงนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อย่างที่สองในความหมายดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเรือนภพสหัชชะ ความเป็นสหัชชะจะไม่ประ คือพฤหัสบดีจะเป็นประเกษตร ในตำแหน่งสัตว์สายไม่มั่นคงเสียเนี่ยมาจากภพวินาศมาอยู่ราศีตรงข้ามนะครับ จึงเรียกว่าประ ถ้าอยู่ที่วินาศ ก็เป็นเกษตร แปลว่ามั่นคงเสถียรภาพคนคอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังนะครับ แต่ทีนี้พฤหัสบดีถ้ามาจากเรือนภพสหัชชะครองสองเรือน มาอยู่ที่อริจะไม่ประจากเรือนนี้ จะเป็นอุจจาวิราชคล้ายๆราชาโชคนะครับ และพฤหัสบดีถ้าเป็นประจากเรือนสหัชชะพฤหัสบดีต้องมาอยู่ที่ภพสุภะ สุภะราศีกันพฤหัสจะเป็นประจากเรือนภพสหัชชะ อันเนี้ยในความหมายของนักโหราศาสตร์จะรู้กัน แต่ถ้าในความหมายของท่านทั่วไปต้องแปลให้ฟัง ว่าพฤหัสบดีในฐานะที่เป็นเรือนภพสหัชชะ พอมาอยู่ในภพอริเนี่ยมันจะได้แปลความหมายว่าเพื่อนพี่น้อง มาเป็นอริ ก็คือมาเป็นลูกหนี้ มาเป็นเจ้าหนี้ มาเป็นที่ปรึกษาก็ได้ มาหาปัญหาต่างๆมาให้แก้หางานมาให้ก็ได้ อันนี้ในความหมายที่ดูว่าจะดีนะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์จึงแปลในความหมายที่ดีนะครับ แปลว่าที่ปรึกษา แปลว่าที่พึ่งพา แปลว่าการได้กัลยาณมิตร หรือการได้เพื่อนพี่น้องชักชวนไปในการจัดการปัญหาของชีวิต บางคนไม่เคยเห็นอริยสัจก็จะได้เห็นได้เรียนรู้ อยู่เรือนพุธแล้วเจ้าเรือนพุธที่พฤหัสเข้ามาอยู่เนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ยมาอยู่ที่ภพพันธุได้ซึ่งเขาเรียกว่าอัมพุเกณฑ์อยู่เฉยๆไม่ได้นะ เมื่อพฤหัสบดีเข้ามาที่ภพอริ เจ้าเรือนอริมาที่ภพพันธุจะต้องเรียนรู้ศึกษาสุตมยปัญญา ทำปัญญาให้เกิดจากการเรียนการรู้การฟัง หากัลยาณมิตรหาที่ปรึกษา อย่าอยู่นิ่งที่จะไม่พัฒนาตัวเอง ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา จึงจะมีความเจริญก้าวหน้าและพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไป จะเกิดเสถียรภาพและความมั่นคงเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นพฤษภาคมวางแผนการเรียนรู้ คุณจะได้เพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือ แล้วก็จะเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่ง ส่วนพฤหัสบดีในนวางใน ช่วงต้นเดือนพฤหัสยังไม่ย้ายนะครับยังอยู่ที่ภพสุภะอันนี้การที่จะพึ่งพาอาศัยเพื่อนพี่น้องก็อาจจะยากอยู่ส่วนใหญ่เพื่อนพี่น้องจะมาขอพึ่งพาอาศัยแต่พอวันที่15พฤหัสบดีย้ายเข้าราศีมิถุนณวางจะเข้าเป็นเทวีโชคในภพกัมมะนี่เรียกว่างานเข้าหมายความว่าเพื่อนพี่น้องจะมาเป็นที่ปรึกษาจะพาปฏิบัติหน้าที่การงานมีภาระมาให้จัดการ หรือมีคนมาขอคำปรึกษาหรือคุณมีที่ปรึกษาก็ได้นะครับเรื่องอะไรเรื่องงานเรื่องการวางแผนชีวิตเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเลือกให้ดีด้วยเพราะว่า ช่วงราหูยังอยู่กับพระศุกร์ดาวโคจรร่วมกันแบบนี้เชื่อง่ายหลงง่ายศรัทธาจริตเกินไปก็เสียเปรียบคนได้เลือกคบคน เลือกกัลยาณมิตรเพราะว่าการเลือกคบคนเท่ากับการสร้างมงคลแก่ตัวเองอเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังต้องเอามาใช้มงคลข้อนี้ต้องทำให้เกิดไม่ต้องไปไหว้พระเจดีย์ไม่ต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ไหนอย่างแรกอย่าไปคบคนชั่วอย่างที่สองคบบัณฑิตนักปราชญ์คนที่มีความรู้เป็นกัลยาณมิตรและยกย่องบูชาคนที่ควรยกย่องบูชาจะเกิดมงคลแก่ตนเองทันทีมงคลข้อนี้เสริมดวงชะตาให้ได้เกณฑ์ที่ดีจะนำพาซึ่งความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนเป็นอย่างมากต่อไปดาวแห่งการเงินการประกอบอาชีพเงินหมุนเวียนใช้จ่ายงานที่แสวงหาทรัพย์พระราหูย้ายวันที่18พฤษภาคมเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ไปเป็นเวลาปีครึ่ง ย้อนอดีต18ปีที่แล้วราหูก็อยู่ตรงนี้ชีวิตก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้าง จะต้องก้าวหน้าจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าดาวเกษตรแปลว่าเข้มแข็งและเป็นดาวการเงินด้วยดาวดวงนี้ก็จะมาเสริมเรื่องของเงินทองทรัพย์สินหน้าที่การงานให้เกิดเสถียรภาพและความมั่นคงเมื่อพระราหูเข้ามาที่ราศีกุมเนี่ยนวางก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนภพอริถ้าในความหมายที่ไม่ดีก็จะหมายถึงการเป็นหนี้เอ้าคนจะเป็นหนี้ได้เนี่ยต้องเครดิตดีนะเขาจึงให้กู้หนี้ยืมสินได้แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเพราะราหูดีเป็นปกิณกโชคก็แปลว่าบางคนก็อาจจะปล่อยเงินกู้แล้วเขาใช้หนี้คืนมาให้ดอกด้วยบางคนก็ได้กู้ได้ยืมมีเครดิตที่ดีซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อบริหารจัดการบางคนเขามีเงินทองเขาฉลาดเขาก็ไปกู้จากแบงก์ อ่ะดอกเบี้ยเท่านี้เสร็จแล้วเขาเอามาลงหุ้นลงทุนกำไรมากกว่าดอกเบี้ย บางส่วนเขาไปใช้เป็นดอกเบี้ยเขาไม่ต้องลงเงินตัวเองเลยก็มีอันนั้นพวกนักการเงินนักเทรดนักลงทุนที่มีความฉลาดสามารถก็แล้วแต่ความรู้แต่ละบุคคลเมื่อพระราหูเข้ามาที่ภพอริเป็นปกิณกโชคในราศีจักรนั้นเป็นเกษตร แบบนี้จะบอกถึงเรื่องเหล่านี้การจัดการปัญหา การได้กู้ได้ยืมการมีเครดิตดีการได้ดอกได้ผลการกู้การยืมแล้วพระราหูในราศีจักรเองก็เป็นปกิณกโชคด้วยก็จะหมายความว่าการทำงานเนี่ยอย่ามุ่งเจาะจงเพียงงานเดียว คุณจะต้องมีงานอื่นสำรองและมีรายได้เข้ามาในหลายๆทางก็ไปคิดวางแผนทางด้านการเงินเพื่อความเจริญก้าวหน้าความมั่งมีมั่งคั่งและมั่นคงจะต้องทำการวางแผนไม่วางแผนใช้ชีวิตไปวันๆไม่ได้ต้องวางแผนทางการเงินนับตั้งแต่พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปจะทำให้ชีวิตเกิดเสถียรภาพบางคนบอกไม่มีเงินจะวางแผนเลย ก็คิดได้แค่นี้มีช่องทางใดที่จะทำให้ตัวเอง มีเงินมีทอง กิจการงานใดไม่ต้องรอคนอื่นเขาจ้างคิดเองทำเองสร้างสรรค์เองปัญญาเป็นส่วนสำคัญแต่ถ้าไม่มีปัญญาหรือปัญญาน้อยไม่ถึงใครไม่ถึงคนอื่นเขาก็หาเพื่อนหากัลยาณมิตรหาที่ปรึกษาก็จะเกิดปัญญาและสร้างเสถียรภาพทางการเงินและการงานให้ตัวเองมั่นคงขึ้นนี่คือโอกาสอยู่เฉยๆไม่ได้ใจต้องกล้าต้องถึงนี่พระราหู ใจใหญ่ใจโตใจนักเลงใจกล้าใจถึงลงมือทำไม่อยู่นิ่งกับที่เคลื่อนที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเป็นอย่างนั้นแล้วจะมั่งมีและร่ำรวยนะครับส่วนดาวอื่นๆเช่นดาวแห่งโชคลาภวาสนา ต้องดูพระอังคารอังคารในต้นเดือนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนักนะครับในราศีจักรอยู่ที่เรือนภพปัตตนินะ อยู่ที่เรือนภพปัตตนิ แล้วก็ เอาแผ่นดาวจร ขึ้นให้ดูแล้วก็เผยแผ่ทั่วไปแล้วก็คือแผ่น นี้นะครับอังคารเป็นดาวลาภะ แล้วก็เป็นดาวพันธุบ้านเรือนที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องรถราพาหนะกิจการแล้วก็เป็นเรื่องของการแสวงหาประโยชน์รายได้ลาภผลด้วยอังคารต้นเดือนไม่ดีต้นเดือนนี้ยังไม่ดีแต่พอกลางเดือนเข้าไปเนี่ยอังคารเริ่มได้ตำแหน่งที่ดี เมื่ออังคารนวางอังคารเข้าสู่ราศีพิจิก วันที่8พฤหัสบดีที่8เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับถือว่าอังคารเป็นเกษตราธิบดีวางแผน เรื่องของรายได้เรื่องของธุรกิจการงานเรื่องของครอบครัวเรื่องของความรักได้เลยจะเป็นไปได้ด้วยดีมีลาภมีผลมีโชคมีชัยอันเนี้ยดูดาวพระอังคารจรถ้าไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ กิจการงานก็ดูดาวพระศุกร์ศุกร์ตลอดทั้งเดือนนี้ยังต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นหมายความว่ากิจการงานใดๆเนี่ยก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นไปก่อนแต่ตัวคุณเองจะต้องมีภาวะผู้นำให้สูงริเริ่มสร้างสรรค์และก็ให้คนอื่นช่วยจัดการจะสำเร็จนะครับแล้วก็เสาร์เนี่ยเป็นตัวคุณโคจรอยู่ที่เรือนภพสหัชชะไปดูในนวาง นวางในเดือนพฤษภาคมเนี่ย จะเข้าสู่ราศีสิงห์เสาร์อยู่ที่เรือนภพมรณะในส่วนนี้เรื่องต้องระวังก็คือระวังฟืนไฟระวังความร้อนระวังความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยเรื่องเลือดเรื่องกระดูกนะและถ้าหากอยากแก้เคราะห์แก้เคล็ดให้ชีวิตสัตว์หน่อยโดยเฉพาะสัตว์ใหญ่สัตว์สี่เท้าช้างม้าวัวควายร่วมสมทบทุน แล้วก็แผ่ส่วนกุศลที่ได้ทำให้แก่สรรพสัตว์ที่ตัวเองเคยทำร้ายทำลายหรือกินเขาเป็นอาหารก็จะช่วยบรรเทาเบาบางเรื่องร้ายๆเดือน พฤษภาคมเนี่ยถ้าเรื่องของการเงิน เรื่องของสังคมเพื่อนพี่น้องเรื่องของความเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานและเหตุปัจจัยภายนอกเป็นไปด้วยความสุขความเจริญความสำเร็จแต่เรื่องสุขภาพตัวเอง ดูแลนิดนึงนะครับการเดินทางก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุบ้าง โดยเฉพาะคนที่อาจจะมีเรื่องเจ็บตัวแน่ๆคือพื้นดวงชะตา มีอังคาร3 ศูนย์มฤตยูหรืออาทิตย์ศุกร์อยู่ที่ราศีมีนหรืออยู่ที่ราศีกันระวังตัวหน่อยนะครับอาจจะมีเรื่องเจ็บตัวแล้วก็แก้เคราะห์แก้เคล็ดตามนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัยและดาว โคจรภาพรวมดีซะส่วนใหญ่ให้ซึ่งความก้าวหน้าความสำเร็จแก่ตนเองอะไรที่ควรทำควรเสริมเร่งไปสร้างไปเสริมไปทำอะไรที่ควรป้องกันก็ป้องกันแก้ไขกันไว้ก่อนนะครับเอาละนี่คือการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมครับ